คุณปูนเปิดโอ้โหใช้ skill หนึ่งครับหลบพายุพุ่งเข้าหาตัวครับโอ้อันนี้ของจริงนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผมโอ้โห iframe เข้าไปเมื่อกี้ครับแต่ว่าเหมือน skill จะติด cooldown ครับต้องถอยออกมาสักครู่นะครับดูได้แต่บนจอนะผม skill ติด cooldown หมดตอนนี้นะครับผมทางคุณ อ่าคุณอ้องอไบนะครับซัดพายุกลับมาครับเมื่อกี้เหมือนจะโดนเต็มๆนะครับเข้าไปเลยครับเหลือเลือดครึ่งหลอดตอนนี้โหงอไบเด้งเลือดกลับมาครับค่อนข้างโหดมากเลยครับบอกเลยตอนนี้ขึ้นพินนะครับผมเป็นอ่า skill ที่เจ็ดของงอไบนะครับเข้าโหมดนั่งพินนะครับผมเพื่อ buff นะครับผมโอ้โหพุ่งมาแล้วครับโหทางฉางเกอไม่ยอมกันเลยจริง แอดว่าแอดเรียกเรียกเป็นชื่อสำนักดีกว่าแล้วเรียกชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเขินอีกเรียกผิด <laughs> โอเคเขาฉางเกอหลบไปแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้โดนไปครับหลบทันแต่ตอนนี้บอกเลยว่างอไบค่อนข้างเดือดมากครับจังหวะนี้ อืม คือเลือดต่ำแล้วนะครับทางฉางเกอจะทำยังไงครับจังหวะนี้โอ้แต่ก็ยัง iframe หลบ skill พายุไปสวยๆอยู่ดีนะผมจังจังหวะนี้น่าจะรอ skill cooldown ครับรอ skill สี่โอ้แต่ว่าขึ้นขึ้นพินไปแล้วนะครับผมโอ้ทางงอไบเมื่อกี้เหมือนจะเด้งเลือดครับ buff เข้ามานะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าโหดจริงๆครับแต่ว่าคือทางคุณทางฉางเกอนี่ไม่ยอมจริงครับก็คือแบบ step เขามีนะครับหลบได้ครับสามารถยื้อการต่อสู้ได้นะครับผมอันนี้ก็คือ step เขาโหดจริงครับบอกเลย ก็ไม่แปลกครับที่ก็ผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศของเซิร์ฟเวอร์สิบได้ครับอันนี้เมื่อกี้ปึบปึบจอสลับไปมานี่เป็น skill สามของฉางเกอนะครับที่สามารถ swap ตำแหน่งได้นะครับผมคือใครใช้ดีๆนี่หลบพลิ้วมากโอ้แต่ว่ากระโดดเข้าไปโดนเปิดออร่าสวนนะครับ